สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่องหุบเขาจิ๋วของมดกันนะครับ หนังว่าด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในป่าแห่งหนึ่ง ที่เหล่าแมลงนั้นล้วนอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ซึ่งหนึ่งในเหล่าแมลงที่อาศัยอยู่ในนั้นก็คือเหล่าครอบครัวแมลงเต่าทองครอบครัวหนึ่ง ที่กำลังสอนให้ลูกๆของเขาหัดบินเป็นครั้งแรก ซึ่งในระหว่างที่พวกเด็กๆกำลังฝึกบินกันอยู่นั้น จู่ๆมันก็ได้มีเจ้าแมลงวันตัวหนึ่งโผล่ออกมาหัวเราะเยาะเย้ยลูกเต่าทองที่มีชื่อว่าไม้และเอาแต่กวนโอ้ยเขาต่างๆนานาหลังจากนั้นเหล่าพ่อแม่เต่าทองพวกเขาก็ได้พาลูกๆบินชมทุ่งหญ้าอันเขียวชอุ่มอันเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพวกเขา ทว่าในระหว่างนั้นเองเจ้าแมลงวันตัวเดิมมันก็ได้โผล่มากวนโอ้ยไม้อีกครั้ง จนในตอนนี้ไม้ที่ทนไม่ไหว เขาก็ได้บินตามเจ้าแมลงวันไป โดยที่เขาไม่ทันได้รู้ตัวเลยว่า ทั้งหมดมันเป็นแผนที่จะล่อให้เขามาติดกับดัก และต้องเจอกับพวกแมลงวันตัวใหญ่ที่รอจัดการเขาอยู่ ซึ่งพอเห็นท่าไม่ดี ไม้เขาก็ได้รีบบินหนีจากพวกแมลงวัน แต่ทว่าด้วยความที่ไม้เขายังบินได้ไม่แข็งแรง นั่นมันก็ทำให้เขาบินไปชนกับก้อนหิน จนมันได้ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บจนทำให้ปีกที่ใช้บินหลุดออกไป ซึ่งไม่ว่าไม้เขาจะพยายามยังไง แต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถบินกลับขึ้นไปข้างบนได้ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นในตอนนี้ไม้ที่หลงกับทุกคน เขาก็ต้องเหลืออยู่ตัวคนเดียวเพียงลำพัง กระทั่งในระหว่างที่ไม้เขากำลังหาที่ไปอยู่นั้น เขาก็ได้เผอิญไปพบเข้ากับกล่องขนมปริศนา ที่ได้กลายมาเป็นที่ซุกหัวนอนให้กับเขา หลังจากนั้นในเช้าวันถัดมา พอตื่นขึ้นไม้เขาก็ได้พบว่ารอบตัวของเขานั้นล้วนเต็มไปด้วยเหล่าแมลงมากมายที่ได้พากันยกโขยงมาเอาอาหารที่พวกมนุษย์ได้ทิ้งเอาไว้ ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเอง เหล่ามดดำที่กำลังขนอาหารอยู่นั้น พวกเขาก็ได้มาพบเข้ากับกล่องขนมที่ไม้แอบซ่อนตัวอยู่ ก่อนที่พวกมดจะได้ขนเอากล่องขนมนั้นไป โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าข้างในกล่องนั้นมีแมลงเต่าทองกำลังแอบซ่อนตัวอยู่กระทั่งในระหว่างทาง พวกมดก็ดันทำกล่องขนมร่วงตกลงไปที่พื้น จนมันทำให้พวกเขาได้รู้ว่ามีแมลงเต่าทองตัวหนึ่งแอบซ่อนตัวอยู่ข้างใน ทว่าทันใดนั้น จู่ๆกิ้งก่าก็ได้โผล่ออกมา จนทำให้พวกมดที่รักตัวกลัวตายต้องรีบพากันหนีแอบไปซ่อนตัว ซึ่งพอไม้เห็นท่าไม่ดี เขาก็ได้อาศัยใช้จังหวะที่ทุกคนเผลอแอบเข้าไปในกล่องขนมและใช้ประโยชน์จากเสียงสะท้อนเปล่งเสียงออกมา จนมันได้ทำให้เจ้ากิ้งก่าตกใจกลัว และวิ่งหนีหายไป ซึ่งพอเหตุการณ์ทุกอย่างจบลงได้ด้วยดี พวกมดก็ได้เข้ามาขอบคุณไม้ที่เขาได้ช่วยเหลือพวกเขาเอาไว้หนำซ้ำพวกมดยังใจดีอนุญาตให้ไม้ที่หลงกับพ่อแม่เดินทางไปกับพวกเขาได้ทว่าความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรก เพราะในระหว่างทางพวกมดดำก็ได้พบเข้ากับเหล่ามดแดงลาดตระเวนที่ได้พากันยกขยงบุกมาปล้นเอากล่องขนมไปจากพวกเขา ก่อนที่พวกไม้จะได้สลัดพวกมดแดงหลุดในตอนที่พลัดตกน้ำตกไป หลังจากนั้นเมื่อเรื่องวุ่นๆทั้งหมดได้จบลงพวกมดก็ได้ขนขนมที่เหลือขึ้นมาบนฝั่งและพร้อมออกเดินทางกันต่อเพื่อกลับรังแต่ทว่าในเวลาเดียวกันนั้นเหล่ามดแดงที่ยังคงตามราวีไม่เลิกพวกมันก็ได้แกะรอยตามพวกไม้มาติดๆซึ่งพอพวกไม้สามารถนำเอาขนมกลับมาถึงรังได้สำเร็จพวกมดดำก็ได้เอาขนมที่ได้มาไปมอบให้กับนางพญาที่ณเวลานี้กำลังประสบกับปัญหาออกไข่ได้ช้าเนื่องจากอาหารที่หามาได้ไม่ค่อยถูกปากเธอเท่าไหร่นักทว่าทันทีที่นางพญาเธอได้ลองชิมขนมที่พวกมดดำนำมาให้รสชาติอันอร่อยของมันก็ทำให้นางพญาเธอสามารถออกไข่มาได้อย่างมหาศาลทว่าในเวลาเดียวกันทันทีที่พวกมดแดงเห็นว่าพวกมดดำขนขนมกลับมายังรังได้สำเร็จพวกมันที่โมโหเป็นอย่างมากก็ได้เอาเรื่องทั้งหมดไปฟ้องกับนางพญาของพวกมันว่าพวกมดดำนั้นมีอาหารสุดแสนอร่อยไว้ในครอบครองซึ่งทันทีที่นางพญามดแดงเธอรู้แบบนั้นเข้าเธอก็ได้สั่งให้เหล่ามดแดงทั้งหลายบุกไปนำเอาอาหารและขนมจากรังของพวกมดดำมาให้เธอหลังสิ้นประโยคนั้นเหล่ามดแดงก็ได้เริ่มออกเดินทางพากันยกขยงบุกทัพไปยังรังของพวกมดดำเพื่อไปชิงเอาทุกอย่างมาเป็นของตัวเอง หลังจากนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อพวกมดแดงได้เดินทัพมาถึงยังรังของเป้าหมายพวกมันก็ไม่รอช้าที่จะเปิดฉากโจมตีใส่รังของพวกมดดำในทันทีซึ่งถึงแม้ว่าเหล่ามดดำจะได้พยายามหาอุปกรณ์ต่างๆมากันไว้อย่างสุดกำลังแต่พวกเขาก็ไม่สามารถต้านทานเหล่ามดแดงที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่าได้ซึ่งเพื่อเป็นการโต้กลับนางพญาเธอจึงได้สั่งให้เหล่ามดดำไปค้นดูในคลังก่อนที่พวกเขาจะได้พบกับพลุไฟที่จะสามารถนำมาเป็นอาวุธในการต่อกรกับพวกมดแดงได้ทว่าก็น่าเศร้าที่ถึงแม้พลุไฟจะสามารถใช้การได้แต่พวกมดดำกลับมีไม้ขีดไฟแค่ก้านเดียวเท่านั้นกระทั่งในช่วงวิกฤตนั้นเองไม้เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าเคยเห็นกล่องไม้ขีดไฟที่ปิกนิกซึ่งพอรู้แบบนั้นไม้เขาก็ได้อาสาที่จะเป็นคนไปเอากล่องไม้ขีดมาให้กับทุกคนโดยก่อนที่เขาจะออกเดินทางเหล่ามดดำก็ได้นำธนบัตรมาช่วยกันพับเป็นจรวดเพื่อใช้ส่งไม้ออกไปจากสมรภูมิรบนี้ได้อย่างรวดเร็วซึ่งนั่นมันก็เป็นช่วงเวลาประจวบเหมาะกับที่ปีกของไม้ได้งอกใหม่ขึ้นมาพอดีแต่ทว่าพอไม้เขาได้มาถึงยังกล่องไม้ขีดไฟเขาเพียงตัวคนเดียวกลับไม่สามารถยกกล่องไม้ขีดกลับไปได้กระทั่งทันใดนั้นจู่ๆมันก็ได้มีเจ้าแมลงมุมตัวหนึ่งโผล่ออกมาและคว้าเอากล่องไม้ขีดไฟไปดื้อๆซะอย่างนั้นซ้ำร้ายไปกว่านั้นพอไม้เขาได้ตามเจ้าแมงมุมตัวนั้นไปจนถึงบ้านของมันเขาก็เกือบจะถูกเจ้ากบตัวหนึ่งจับกินก่อนที่บ้านของเจ้าแมงมุมมันจะได้ล้มทับเจ้ากบไปพร้อมกับไม้ที่ได้สลบไป หลังจากนั้นพอรู้สึกตัวขึ้นโดยความช่วยเหลือจากเจ้าแมงมุมที่มีชื่อว่าเซล่าเธอก็ได้นำเอาอาหารมาให้ไม้กินก่อนที่ไม้เขาจะได้บอกกับเธอไปว่าเขาจะต้องรีบเอากล่องไม้ขีดไปให้กับพวกมดซึ่งพอจำนวนไม้ขีดในกล่องลดเหลือน้อยลงมันก็ทำให้ไม้เขาสามารถยกกล่องไม้ขีดไปให้กับพวกมดได้สำเร็จทว่าในระหว่างทางไม้เขาก็ได้เผอิญไปพบเข้ากับพวกแมลงวันซึ่งในตอนนี้พวกมันก็กำลังแกล้งแมลงเต่าทองตัวอื่นอยู่ซึ่งพอเมื่อไม้เห็นแบบนั้นเข้าเขาที่ทนไม่ไหวก็ได้เข้าไปหาเรื่องให้พวกมันตามเขามาก่อนที่ไม้เขาจะได้ล่อให้พวกแมลงวันบินไปชนเข้ากับรถยนต์จนได้รับบาดเจ็บกันเรียบซึ่งพอสะสางเรื่องทุกอย่างจนเสร็จสรรพไม้เขาก็ได้บินเอากล่องไม้ขีดไปให้กับพวกมดดำและไม่รอช้าที่จะพากันจุดพลุไฟโต้ตอบเหล่ามดแดงจนในท้ายที่สุดพวกเขาก็สามารถจัดการไล่เหล่ามดแดงไปได้สำเร็จแต่ทว่าผลจากการใช้พลุไฟ มันก็ได้ทำให้รอบๆบริเวณรังของมดดำเกิดไฟไหม้อย่างหนักซึ่งโชคยังดีที่ก่อนจะเกิดเรื่องร้ายอะไรไปมากกว่านี้จู่ๆมันก็ได้มีเครื่องบินดับไฟป่าลำหนึ่งบินมาดับไฟจนทำให้เหล่ามดดำรอดพ้นจากวิกฤตไปได้อย่างปาฏิหาริย์โดยเมื่อเหตุการณ์สงบลงพวกมดดำก็ได้ช่วยกันสร้างรังใหม่ของพวกเขาขึ้นมาและทำให้โลกของพวกเขากลับมาสงบสุขอีกครั้ง หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปไม้ที่เติบใหญ่เขาก็ได้สร้างครอบครัวเป็นของตัวเองโดยมีภรรยากับเหล่าลูกน้อยแสนน่ารักถึง4ตัวกระทั่งในขณะที่ไม้เขากำลังนำอาหารกลับรังอยู่นั้นลูกน้อยตัวหนึ่งของเขาที่มีชื่อว่ามาร์ตี้ก็ดันเผอิญไปสังเกตเห็นผลไม้ลูกหนึ่งก่อนที่เขาจะได้พยายามเอาผลไม้นั้นบินกลับรังไปด้วยตัวเองซึ่งพอพวกไม้มารู้ทีหลังว่ามาร์ตี้ได้หายตัวไปไม้เขาก็ได้รีบบินออกไปตามหาลูกน้อยของเขาทว่าในเวลาเดียวกันนั้นเองมาร์ตี้ที่กำลังเอาผลไม้กลับรังเขาก็ได้ไปเจอกับพวกแมลงวันเจ้าเก่าที่ได้พุ่งตรงเข้ามารังแกเขาต่างๆนานาซึ่งพอไม้ที่ตามมาทีหลังเห็นแบบนั้นเข้าเขาก็ได้พูดยั่วพวกแมลงวันเพื่อรอให้พวกมันมาติดกับใยแมงมุมจนในท้ายที่สุดไม้เขาก็สามารถจัดการกับพวกแมงวันจอมเกเรและพาลูกของตัวเองกลับรังได้สำเร็จ ตัดสลับมาที่ฝั่งของพวกมดดำที่ณเวลานี้กำลังเข้าเมืองมาเพื่อหาอาหารและแอบลอบเข้าไปยังร้านขายขนมเพื่อขโมยเอาขนมสุดโปรดของพวกเขาแต่ทว่าพวกมดแดงที่ยังคงแค้นไม่เลิกพวกมันก็ได้แอบคอยเฝ้าจับตามองพวกมดดำอยู่ห่างๆซึ่งพอพวกมดดำกำลังจะได้ขนมไปพวกมดแดงก็ได้ปรากฏตัวออกมาจนทำให้พวกมดดำจำเป็นที่จะต้องหนีตายพากันไปแอบซ่อนตัวซึ่งเจ้าดำเพื่อนสนิทของไม้เขาก็ได้เผอิญหลุดเข้าไปในห้องแพ็คสินค้าส่งออกที่จะส่งสินค้าไปยังประเทศต่างๆก่อนที่เขาจะได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปหาไม้ให้เขามาช่วยจากมดแดงที่ได้พากันยกขโยงมาล้อมเขาเอาไว้ซึ่งทันทีที่ไม้ได้รับสัญญาณเขาก็ไม่รอช้าที่จะรีบบินออกไปช่วยเจ้าดำเพื่อนรักของเขาในทันทีทว่าในจังหวะนั้นมาร์ตี้ที่เผอิญตื่นขึ้นเขาก็ได้แอบบินตามพ่อของเขาไปซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเจ้าดำก็กำลังโดนพวกมดแดงกระทืบอย่างหนักซึ่งพอไม้ที่มาถึงเห็นแบบนั้นเขาก็ได้เข้าไปช่วยเจ้าดำเพื่อนรักของเขาจนมันได้ทำให้เหล่ามดแดงที่ไล่ล่าพวกเขาอยู่พลัดตกลงไปยังกล่องสินค้าพร้อมถูกแพ็คเป็นอย่างดีเพื่อเตรียมถูกส่งไปยังปักกิ่งแต่ทว่าเรื่องวุ่นๆมันยังไม่ได้จบลงแต่เพียงเท่านั้นเพราะในจังหวะเดียวกันนั้นเองมาร์ตี้เขาก็ได้เผอิญพลัดตกลงไปในกล่องสินค้าเหมือนกันโดยปลายทางของเขาก็คือเกาะกัวดูลูปซึ่งพอเหล่ามนุษย์แพ็คของเสร็จพวกเขาก็ได้ขนของไปที่สนามบินในทันทีซึ่งณที่สนามบินนั้นเองไมค์เขาก็ได้ไปเจอกับแมงสาบตัวหนึ่งที่ใจดีพาเขาใช้ทางลัดไปหาเครื่องบินก่อนที่ไมค์เขาจะได้เร่ง speed อย่างสุดชีวิตเพื่อบินไล่ตามเครื่องบินไปจนในท้ายที่สุดไมค์เขาก็สามารถขึ้นเครื่องบินไปได้สำเร็จ หลังจากนั้นเมื่อสินค้าเดินทางมาถึงยังเกาะกัวดูลูปไมค์ที่ไม่ทันได้ระวังตัวเขาก็ดันพลาดท่าตกลงจากรถขนสินค้าและต้องคาดกับลูกของเขาไปอย่างน่าเสียดายซึ่งพอของมาถึงและเปิดกล่องออกมาร์ตี้เขาก็ไม่รอช้าที่จะรีบบินหนีไปในทันทีพร้อมกับได้ปล่อยแก๊สออกมาเป็นระยะระยะเพื่อทิ้งร่องรอยให้พ่อของเขาตามหาตัวเจอโดยในเวลาเดียวกันนั้นไมค์ที่เพิ่งรู้สึกตัวเขาก็ได้ไปพบกับเหล่ามดดำเจ้าถิ่นที่กำลังทำงานกันอยู่ก่อนที่เขาจะได้เข้าไปขอความช่วยเหลือจากเหล่ามดดำให้ช่วยส่งสัญญาณไปหาเจ้าดำเพื่อนรักของเขาที่อยู่อีกซีกหนึ่งของโลกซึ่งพอเจ้าดำได้รับข้อความของไม เขาก็ไม่รอช้าที่จะรีบไปหาเซราและเล่าเรื่องราวของไม้ให้เธอฟังซึ่งก็แน่นอนว่าพอเซรารู้ว่าเพื่อนของเธอกำลังต้องการความช่วยเหลือพวกเขาทั้งสองก็ได้เอาลูกโป่งมาผูกติดกับเรือเพื่อใช้ออกเดินทางไปช่วยไม้เพื่อนรักของพวกเขา ตัดสลับมาที่มาร์ตี้ที่กำลังงงงวยอยู่กับสภาพแวดล้อมใหม่ซึ่งมาร์ตี้เขาก็ถูกเจ้าตั๊กแตนตำข้าวรับน้องด้วยการไล่ล่าหวังที่จะจับเขากินจนมันทำให้เขาจำเป็นที่จะต้องบินหนีตายก่อนที่เจ้าตั๊กแตนมันจะพลาดท่าบินไปชนกับต้นไม้แต่แทนที่มาร์ตี้จะรอดเขากลับบินไปชนกับก้อนหินอย่างจังและร่วงไปติดแหงกอยู่ในใยแมงมุมร่วมกับเหล่าแมลงตัวอื่นๆแต่ทว่าในขณะที่เจ้าแมงมุมกำลังเล่นกับเหยื่ออย่างสนุกสนานอยู่นั้นไมค์ที่ตามร่องรอยของมาร์ตี้มาจนเจอเขาที่คิดว่าเจ้าแมงมุมกำลังจะกินลูกของตัวเองก็ได้โยนก้อนหินใส่เจ้าแมงมุมและช่วยเหล่าแมลงทุกตัวที่ติดยาอยู่ออกมาได้สำเร็จทว่าจากแรงกระแทกที่ทำให้มาร์ตี้สลบไปแมลงเต่าทองตัวหนึ่งที่ชื่อมอลลี่เธอก็ได้พาพวกมาร์ตี้ไปพักที่รังของเธอกันก่อนซึ่งพอมาถึงที่รังพวกแมลงเต่าทองเจ้าถิ่นพวกเขาก็ได้ประกอบพิธีกรรมเพื่อทำให้มาร์ตี้ฟื้นตื่นขึ้นจากอาการโคม่าโดยหลังจากเรื่องวุ่นๆทั้งหมดได้ผ่านพ้นไปไมค์เขาก็ได้ส่งสัญญาณไปหาเจ้าดำเพื่อบอกให้เขารู้ว่าในตอนนี้ไมค์เขาหาลูกของตัวเองเจอแล้วแต่ทว่ากลับไม่มีสัญญาณตอบกลับนั่นก็เป็นเพราะว่าในตอนนี้พวกเจ้าดำกำลังติดอยู่ในพายุซึ่งในช่วงเวลาวุ่นวายอยู่นั้นฟ้าก็ได้ผ่าลงมาใส่พวกเขาจนมันได้ทำให้พวกลูกโป่งที่พยุงเรือเอาไว้ค่อยๆแตกไปทีละใบสองใบก่อนที่เรือนั้นจะได้ร่วงหล่นลงสู่ทะเลซ้ำร้ายไปกว่านั้นพวกเจ้าดำยังดันมาซวยโดนถูกฉลามกินจนต้องเข้าไปอาศัยใช้ชีวิตอยู่ในท้องของฉลามแบบงงๆตัดสลับมาที่มาร์ตี้หลังจากที่เขารู้สึกตัวเขาก็ประทับใจในความใจดีของมอลลี่เป็นอย่างมากที่เธอคอยดูแลอยู่เคียงข้างเขาไม่ห่างก่อนที่ทั้งสองจะได้ตกหลุมรักซึ่งกันและกันซึ่งทางด้านของพวกเจ้าดำที่คิดไอเดียดีๆออกพวกเขาก็ได้เปิดเพลงจากเครื่องเล่นเสียงของเซราจนทำให้เจ้าฉลามที่ทนไม่ไหวได้พ่นพวกเขาออกมาก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะได้ใช้เรือดำน้ำหนีไปทว่าในเวลาเดียวกันนั้นเหล่ามนุษย์ก็ได้ลุกล้ำเข้ามาในเขตที่อยู่อาศัยของพวกแมลงเต่าทองเพื่อจะใช้สถานที่นี้สร้างเป็นโรงแรมริมทะเลซึ่งนั่นจึงทำให้พวกเขาจำเป็นที่จะต้องทำลายป่าแถบนี้ทั้งหมดทิ้งซึ่งพอไมค์เขาเห็นท่าไม่ดีเขาก็ได้นึกย้อนกลับไปในตอนที่เขานั้นเคยเห็นว่ามนุษย์แพ้พิษของพวกหนอนบุ้งก่อนที่เขาจะได้พุ่งตรงไปยังรังของพวกหนอนบุ้งเพื่อไปขอร้องให้พวกเขาช่วยเหลือทว่าในระหว่างทางไมค์เขาก็ได้เผอิญไปเจอกับตั๊กแตนตำข้าวที่ได้โผล่ออกมาสะกดจิตเพื่อที่จะจับเขากินแต่ก่อนที่ไม้จะถูกกินมาร์ตี้เขาก็ได้บินมาช่วยพ่อของเขาเอาไว้ได้ทันซึ่งนั่นมันก็ทำให้เจ้าตั๊กแตนตำข้าวได้เรียกพวกออกมาไล่ล่าแมลงเต่าทองสองพ่อลูกกระทั่งในขณะที่พวกไม้กำลังจะถูกรุมกินโต๊ะจีนอยู่นั้นจู่ๆพวกเจ้าดำที่เพิ่งเดินทางมาถึงยังจุดหมายก็ได้โผล่มาช่วยพวกเขาเอาไว้และได้พากันหนีไปได้สำเร็จ หลังจากนั้นเมื่อพวกไม้ได้เดินทางมาถึงยังรังของพวกหนอนบุ้งนางพญาของพวกหนอนบุ้งนางก็ได้ใช้พลังจิตของตัวเองส่องเข้าไปดูภายในจิตใจของไม้จนมาทำให้เธอได้รู้ถึงภัยคุกคามจากพวกมนุษย์ที่กำลังจะมาถึงซึ่งพอนางพญาเธอรู้แบบนั้นเข้าเธอก็ได้สั่งให้เหล่าหนอนบุ้งทั้งหลายออกไปปล่อยแก๊สกันจนเต็มหาดจนในท้ายที่สุดพวกเขาก็สามารถไล่พวกมนุษย์ไปได้สำเร็จแถมพวกมนุษย์ยังได้ประกาศให้ที่แห่งนี้เป็นเขตพื้นที่อันตรายอีกด้วย หลังจากนั้นเมื่อเรื่องวุ่นๆทั้งหมดได้จบลง ช่วงเวลาแห่งการล่ำลาก็ได้มาถึง แต่ทว่ามาร์ตี้ที่ตัดใจทิ้งมอลลี่ไม่ลง เขาก็ตัดสินใจที่อยู่กับคนรักของเขาที่เกาะแห่งนี้ และใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคนรักของเขาอย่างมีความสุข และหนังเรื่องหุบเขาจิ๋วของมดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้